วันนี้เราก็อยู่ในเกม Blox Fruits รีวิว ผล น้ำแข็งนั่นเองครับมาเลยนะครับสำหรับผลน้ำแข็ง แล้วผมก็ได้ดาบใหม่มา Warden Sword ซิปเปอร์คาตานะหายกันมานานเลยนะครับ นี่แล้วผมสุ่มได้นี่ แล้วผมเอามาดู ตั้งโชว์ให้ดู นี่ เป็นไงครับ เท่ป่ะครับ แต่ผมยังไม่กินหรอกเพราะมา ดาบก่อนนะครับ เฮ้ย461นะครับคิดดู มา skill ต่อไปนะครับ Ice Spear 109 117นะครับ Ice Burst นะครับ 1,000 เลยนะครับ นี่ครับ skill สุดท้าย Glacial อันนี้อ่านไม่ออกนะครับ ลืมไอเซานะครับ เพื่อบอลผ้า เฮ้ยเพื่อนไม่เอานะครับ เขาต้องรีบฆ่ามัน เดี๋ยวเพื่อนมาแย่ง มีชีดยามาแย่งผมมา มีชีดามาแย่งผมมามีดาบาสุก้านะ เฮ้ยปกป้องปกป้อง ไม่ได้เป็นเพื่อนกันเลยนะครับ แค่มาตี ทุกคนผมเคยกินผลพาด้วยเนาะ แต่ตอนนั้นผมอยู่เลเวลแค่100 กว่าเอง น่าจะอยู่เกาะสกายเปียก่อนนี้แหละครับแต่ว่าเลเวล100ประมาณ100น่าจะเกือบ150นะครับ เอ้ยไม่ใช่สิ ถูกแล้ว เนี่ย เขาฟาร์มคนเดียวมา ตู้แบบโกโก้คันเลย ใครอยากให้ผมไปช่วยฟาร์มก็ แท็กผมมาเลยนะครับ
อื้อหือ แข่งผมมาเลยนะครับด้วยเหรอ
แม่ ว้า จะตาย โดนนี่ไปซะ โดนนี่ไปอีกรอบ โดนนี่ไปอีกรอบ คอมโบผลน้ำแข็งผมเคยใช้คอมโบนี้กับเพื่อนอะ ทีเดียวคอมโบเพื่อนตาย แล้วเลเวลเท่าผมด้วยนะ คอมโบเดียวเพื่อนตายอะ ทุกคนคิดดู ผมไปตีก็อดเอนิวดีกว่า แต่ผม จะพยายามไม่ตาย ผมอยากเก็บอันเนี้ย อยากได้ฮาคิสังเกต คนก็บอกว่า ก็เก็บเงินสิ มันเก็บยาก ทุกคนต้องฟังผม มันเก็บยาก เข้าใจเปล่า มีใครอยู่ไหม เอเนล แกอยู่ไหมเนี่ย เอเนลสวัสดีก็เอเนล นี่ดาบเซเบอร์ ผมจะให้ดูฮาคิสังเกต นี่ครับ Insect Teacher หรืออุซบนั่นเองครับ นี่ ไม่ ต่อไปอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์มา มีผลสปินที่ยังไม่ได้ ช็อปยังไม่ได้ กิโลด้วย บอมก็ด้วย ฟอลคอนรีไวท์ไดมอนด์ รับเบอร์ อะไรเนี่ย ผู้สาวเขาให้ อะไรเล่นเนี้ย ผู้สร้างเขาให้เล่นอะไรก็ไม่รู้ครับท่านผู้ชม เพราะว่ามันต้องมีความลับอะไรแน่นอน เมื่อเขาไม่ทำทางไว้แบบนี้หรอก ไอซ์เปียไปกูหมดดิ อย่างนี้มันต้องเจอดาบเซเบอร์
เรื่องแรก
คุยไม่ได้
Black Summer Hot Summer
เออ
โอ้มีสองซีซั่นเลยนะ
เดี๋ยวผมจะ obby ให้ดู
และอีกเรื่องนึงล่ะ หนังญี่ปุ่นหนัง
ว่าผม obby เก่งขนาดไหนดูนะครับ
นานา
อืม
60 วันชี้ชะตา
นี่
เป็นซีรีส์เหมือนกัน เอาหนังเหรอ
เออ ผมไม่ได้ผิดนะ กล้องมันผิด
1 มิถุนา
อ๋อ
ผมไม่ได้ผิดนะ กล้องผิด ผมไม่ได้ผิดจริงๆนะ กล้องผิด
แล้วใครผิด
The Day นะ
กล้องผิดจริงๆนะคะ
วันที่ 1 มิถุนายน
หนังมีเรื่องอะไร
วันนี้พอแค่นี้กันครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย